วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงข่าวแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบณทำเนียบรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตามที่รัฐบาลกำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนทั้งหนี้นอกระบบและหนี้ในระบบเป็นวาระแห่งชาติได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องบูรณาการและประสานงานร่วมกันในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับประชาชนอย่างครบวงจร และแก้ไขปัญหาอย่างเบ็ดเสร็จให้จบภายในรัฐบาลนี้ โดยผ่านมาประมาณ 2 เดือนได้ดำเนินการคืบหน้าไปมากโดยตั้งแต่เปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 มียอดผู้ลงทะเบียนที่เป็นลูกหนี้มากกว่า 140,000 ราย ยอดมูลหนี้รวมทั้งสิ้นประมาณ 9,800 ล้านบาท ยอดของรายการที่มีข้อมูลครบและสามารถเข้ากระบวนการไกล่เกลี่ย 21,000 ราย และไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้ว 12,000 ราย ทำให้มูลหนี้ลดลงกว่า 670 ล้านบาท
แถลงความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนเพื่อชื่นชมการทำงานของทุกหน่วยงานชี้แจงปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นพร้อมแนวทางแก้ไขและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่กำลังประสบปัญหาแต่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการให้เร่งติดต่อหน่วยงานรัฐเพื่อได้รับการช่วยเหลือต่อไปนะครับซึ่งประกอบกัน3หัวข้อหลักด้วยกัน 1. หนี้สินที่ได้รับการแก้ไขปัญหาจะต้องครอบคลุมทั้งในส่วนหนี้นอกระบบและหนี้ในระบบไปพร้อมกัน 2. เจ้าหนี้และลูกหนี้ที่มีการลงทะเบียนครบถ้วนจะต้องได้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย 100% 3. ลูกหนี้ที่ผ่านการไกล่เกลี่ยแล้วทุกรายจะต้องได้รับการพิจารณาสมาคมปีเดียวกันกำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนทั้งหนี้นอกระบบและในระบบเป็นวาระแห่งชาติ
ด้านนายกิติรัตน์ ณ ระนอง ประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีระบุว่าอยากเรียกร้องให้ลูกหนี้นอกระบบมาลงทะเบียนตามจุดรับลงทะเบียนต่างๆ ขอให้มั่นใจว่าการมาลงทะเบียนถือเป็นสิ่งยืนยันว่าจะได้รับการคุ้มครองดูแลและแก้ไข ขณะเดียวกันขอเรียกร้องให้เจ้าหนี้เข้ามาร่วมลงทะเบียนด้วยเพราะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะคุ้มครองเจ้าหนี้
ขอเรียกร้องให้ลูกหนี้นอกระบบนะครับ มีความกล้าหาญที่จะ มาลงทะเบียนในจุดรับลงทะเบียนต่างๆทั่วประเทศ หากท่านไม่มีความกล้าหาญ รัฐบาลอาจขาดโอกาสที่จะสามารถช่วยเหลือท่านได้เต็มที่ดังความตั้งใจของท่านนายกรัฐมนตรีและก็ท่านรองนายกรัฐมนตรี
พร้อมกันนี้รัฐบาลได้ขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆที่ได้ทยอยลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ร้อยละ 4.75 ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เหมาะสมและจะให้สมาชิกมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นขณะที่ในอนาคตจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยในกรณีลูกหนี้นอกระบบไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับกระทรวงมหาดไทยแล้วข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งมาที่กระทรวงการคลังทันทีและสถาบันการเงินเฉพาะกิจจะดำเนินการเข้าไปติดต่อลูกหนี้เพื่อเสนอสินเชื่อที่เหมาะสม นพศรแก้วคำ รายงาน